มันไม่มีสเปคที่เป็นหน้าตา ก็เลยบอกไม่ได้แต่ว่าโอเคพี่โจก็คือถ้าถ้ามี box มาให้ติ๊กก็ถือว่าติ๊กหลาย box ค่ะ
อ่าแล้วจูเนียร์ล่ะคะแบมถือว่ามีเข้าโครงสเปคเขาไหมคะ
ครับผมก็ก็มีก็มีใกล้เคียงบ้างครับผมครับ
ก็หลายคนก็บอกเนอะว่าแบบเฮ้ยแบบเหมือนเป็นคู่รองแต่ว่าคนก็ได้รับความสนใจเยอะแล้วก็เล่นได้น่ารักอะไรเงี้ยแบบว่าหลายคนก็แบบรอติดตามก็อันเนี้ยก็เป็นอะไรที่แบบทำให้ใจฟูมากเลยแล้วก็เราก็ดีใจอะค่ะ
ครับผมก็ก็จะดีใจอย่างที่แบมบอกแหละคือมันเกินคาดพวกเราเนาะเราไม่ได้ตั้งว่ามันจะมาได้ขนาดนี้จริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขนาดนี้
ละครหน่อยจบไปแล้วเป็นไงบ้างกระแส feedback
ค่ะก็เรียกได้ว่ากระแสแบบดีเกินคาดมาตลอดเลยค่ะแล้วก็ถึงตอนเนี้ยที่แบบละครจบไปแล้วก็ยังมีคนแบบส่งยังมีคนพูดถึงตัวละครอะไรเงี้ยมีคนบอกว่าคิดถึงอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจมากเลยค่ะ
ใช่ก็ยังมีคน reply story ไอ จี กันมาอยู่เยอะเลยก็ขอบคุณจริงๆที่แบบทุกคนเอ่อชอบพวกเราเนาะในการแสดงอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากจริงๆครับผมที่กระแสตอบรับมันดีขนาดนี้
ก็ก็หลายคนก็บอกเนอะว่าแบบเฮ้ยแบบเหมือนเป็นคู่รองแต่ว่าคนก็ได้รับความสนใจเยอะแล้วก็เล่นได้น่ารักอะไรเงี้ยแบบว่าหลายคนก็แบบรอติดตามก็อันเนี้ยก็เป็นอะไรที่แบบทำให้ใจฟูมากเลยแล้วก็เราก็ดีใจอะค่ะ
ครับผมก็ก็จะดีใจอย่างที่แบมบอกแหละคือมันเกินคาดพวกเราเนาะเราไม่ได้ตั้งว่ามันจะมาได้ขนาดนี้จริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม
ขนาดนี้
คือในหลายๆซีนหลายๆบทเราแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักมากแบบในเวลาเล่นมีเขินกันจริงไหมคะ
ก็ก็มีบ้างนะคะแบบหลายแบบบางครั้งอะไรเงี้ยที่เล่นออกมามันก็คือความรู้สึกจริงๆตอนนั้นนั่นแหละอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แบบเหมือนพอมันมีเพลงพอมีการตัดต่อเข้าช่วยมันก็เลยเหมือนแบบทวีคูณเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออพอมีเพลงมีตัดต่ออะไรมาแล้วเออมันทำให้รู้สึกว่ามันมันสนุกมากขึ้นมันจิ้นมากขึ้นครับผมก็แต่ณณ moment นั้นมันก็มีเขินกันจริงๆแหละใช่
ในจอก็จิ้นแล้วนอกจอก็จิ้นเหมือนกันเห็นเห็นภาพเราออกมาน่ารักมากคือหลายๆคนก็แบบเอ๊ะยังไงกันคู่นี้สรุปกุ๊กกิ๊กกันจริงหรือเปล่าสำหรับคู่เรา
<chuckles>
ก็มันมันเริ่มจากตอนนั้นน่ะเราเหมือนแบบชวนกันไปทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นๆแล้วก็แบบเฮ้ยมีเวลาว่างอยู่ไม่รู้ทำอะไรดีก็แบบพี่จูทำอันนี้กันไหมถ่ายคอนเทนต์แบบมันน่ารักดีอย่างเงี้ยค่ะก็ทำไปแล้วพอกระแสตอบรับดีก็เลยแบบอุ๊ยหรือว่าเราทำทำต่อไหมทำอะไรอีกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ใช่ ทำต่อ <chuckles>
อย่างเวลาเราถ่ายรูปลงคอนเทนต์คู่กันค่ะคือมันเหมือนแฟนกันมากเลยเรามีโอกาสได้ดูไหมแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนไหม
ไม่จริงๆเราก็บอกในนั้นแล้วว่านั่นคือปกเกตกับภาครัฐ
สวม ใช่ค่ะเหมือนเราก็เวลาที่เราทำงานร่วมกันหรือว่าทำคอนเทนต์ร่วมกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในจออะไรเงี้ยเราก็สวมคาแรกเตอร์เนาะเราก็รู้สึกว่าอามองเขาเป็นคุณพากย์อะไรเงี้ยเหมือนที่เขาก็แบบเออมองมองเราเป็นแบบปกเกตอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเป็นสู่ character
แต่ยืนยันว่าตอนนี้คือเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ก็เป็นพาร์ตเนอร์ที่ดีต่อกันค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ค่ะ
คือแบบหลายคนก็เชียร์ก็ลุ้นนะมีโอกาสไหมคะ
อะไรนะคะ
คือหลายเชียร์ก็ลุ้นมีโอกาสไหมคะ
ก็เป็นอย่างงี้ก็ดีอยู่แล้วเนาะแบบว่าสบายใจแล้วก็ทำงานร่วมกันก็แบบสนุกดีพี่โจเป็นแบบ
ใช่เป็นอย่างเงี้ยดีอยู่แล้วครับ
partner เป็นพี่ที่น่ารักมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างจูเนียร์นี่ถือว่ามีเค้าโครงสเปคของแบมไหมคะ
ครับผม
มันไม่มีสเปคที่เป็นหน้าตา ก็เลยบอกไม่ได้แต่ว่าโอเคพี่โจก็คือถ้าถ้ามี box มาให้ติ๊กก็ถือว่าติ๊กหลาย box ค่ะ
อ่าแล้วจูเนียร์ล่ะคะแบมถือว่ามีครอบคลุมสเปคเราไหมคะ
ครับผมก็ก็มีก็มีใกล้เคียงบ้างครับผมครับผมมีละคร
เออเพิ่งมี confirm มาเป็นละครที่
ว่าเราสองคนอยู่ในเรื่องนั้นแน่นอน
อยู่ในเรื่องนั้นแต่ว่ายังไม่มีบทก็เลยยังไม่รู้ว่าแบบจะได้เล่นเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
แต่มีโอกาสได้เห็นแน่นอน
ครับผม
เห็นแน่นอนเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ครับ
อ่ะอย่างแบม feedback หลายคนชมว่าเราสวยมากเหมือนแบบศิลปินไอดอลดาราเกาหลีเลย
อืมค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็แบบอยากขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบว่าเอ้ยส่งความส่งแบบคำชมเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบมไม่ได้เป็นคนที่มีความมั่นใจมากแล้วก็ยังแบบพอได้รับคำชมแล้วก็เอ้ยโอเค เรามีกำลังใจฮึดแบบทำต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อย่างจูเนียร์ล่ะคะว่าไงบ้างแบมสวยไหมคะ
โอ้โหสวยอยู่แล้วครับอันนี้คนทั้งประเทศน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะฮะ
เก่งมาก
เอาไปยังไงเดี๋ยวฝากผลงานของเราสองคนหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็ของแบมนะคะละครที่กำลังจะ on นะคะ ก็รักหักหลังค่ะถ่ายจบไปแล้วค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งกำลังจะเปิดกล้องนะคะ ก็เรื่องเอ่อเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะแล้วก็ฝากติดตามเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะเล่นด้วยกันด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็ฝากน่านฟ้าชลาลัยนะครับผมน่าจะ on ช่วงกรกฎาเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคสอง สิบตุลาคมนี้นะครับฝากด้วยครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ